เอาแล้วนะ อืมไอติมอร่อย สวัสดีท่านผู้ชมนะครับพบกับผมชายพีร์นะครับอ่าตอนนี้เราก็จะมา กิน ราเมงสุดฮิต ของยุคนี้สมัยนี้โซเชียลกินราเมง hardcore มากแต่โอ้โห ต้องลองรสชาติจะอร่อยขนาดไหน มีแต่คนบอกว่าอร่อย อร่อยจริงหรือเปล่าตอนนี้เราก็อยู่ร้านฮาจิบัง เป็นกระแสหนักมาก อะไรนะราเมงต้มยำ บวกกับไอศครีมมันกินกันได้เหรอทุกคน คนแน่นมากด้วยเลยทุกคนอือหือ เอาต้มยำชาชูเมนครับ ก็
รอทำไมอ่ะ
เกี๊ยวซ่าซาลูเซ็ต
เกี๊ยวซ่าซาลูเซนนะคะ
ต้มยำเขียนแล้วใช่ไหม เอาเอาอะไร
เอาชาชูเมนค่ะ
ต้มยำเหรอ
เนี่ย
แล้วก็ฮาจิคามะด้วยครับ เอาอะไรบ้างไก่ทงไก่ทอด
รับอะไรดีคะ
เอาอะไรน้ำเปล่า
เอาน้ำเปล่าค่ะ
น้ำเปล่าครับ น้ำเปล่าน้ำแข็งสองแก้ว เอาละทุกคนเดี๋ยวเราไปซื้อไอศครีมของแดรี่ควีนกันก่อน เอาไอติมโคน สองบอลครับ
แซ่บช็อกไหมคะ
ไม่ครับ
ยี่สิบ
ครับ เอาแล้วนะ เอ้ย เดี๋ยว โยจริงป่ะวะ ทำไมรู้สึกเหมือนจะกินไม่ค่อยจะลงเลย
Run.
เอาแล้วนะเอาแล้วนะ อืมไอติมอร่อย ไม่ใช่ละ <laughs> เอ้ยอร่อยอยู่แต่ หวานนำเลยหวานมัน เฮ้ยเข้าได้อยู่นะ หวานเพิ่มหวานเพิ่มมัน อืม มันจะดีกว่านี้ถ้ามันร้อนนะ ใครเป็นคนคิดสูตรแล้วอยากรู้มากเลย อร่อยอยู่นะ แต่มันไม่ร้อนอะ
อยู่นะคืออะไร
ลองลองดูลองชิมดูลองชิม นี่ไง นัวหน่อย
ก็ก็พอได้
พอได้เหรอ <laughs> ไม่อร่อยเลยเหรอ
แต่มันไม่ร้อนอ่ะ
มันมันเดี๋ยวมันมัน
ทำไมไม่เอาอันนี้ออก
กินทั้งโคน <laughs> ใน TikTok เขากินทั้งโคน ไอติม กินไหมเอาปะ
ไม่เอา
ได้ข่าวว่าอยากกินไอติม อร่อยใช่ไหม ไม่กินหวานนี่ก็คือไม่อร่อยเลยนะ คนต้องต้องคนชอบกินหวาน ใช่
ก็พอได้แต่มันต้องร้อน
อืมเอาไปต้มไหมซื้อกลับไปต้ม เอาติมซื้อกลับไปต้มด้วย
ใส่นมก็ได้ปะ
ไม่เหมือนงานนี่น้ำตาลเยอะเลย ก็อร่อยนะทุกคนแต่ ถ้าคน ชอบกินหวานมันจะอร่อยนะแต่ ถ้าคนไม่กินหวานแล้ว กินนี่นะ <laughs> อย่าหาทำ อร่อยเหรอ หวาน
ไม่หวาน
ไม่หวาน ชอบกินหวานเปล่า
อืม
ชอบกินหวานเปล่า เออถ้าจะกินหวานก็บอกแล้วมันอร่อย
มันไม่ร้อนอ่ะ
รู้สึก ขี้แตกแน่เลย เอาล่ะทุกคนก็เรียบร้อย จริงๆก็รสชาติก็โอเคนะแต่มันไม่ร้อนเลยมันเย็น แล้วก็เพิ่มความนัวความมันเข้าไปอีกถือว่าโอเคมาก แต่ประเด็นคือมันไม่ร้อนอ่ะจริงๆน่าจะเอาไอติมไปต้มเลยก็ได้ เอาล่ะทุกคนคลิปนี้ก็จบพอด้วยกันถ้าชอบกดไลค์ถ้าชอบกดแชร์แต่ถ้าถูกใจก็อย่าลืม ฝากกด subscribe ด้วยนะฮะ